อ่ะอยากให้พูดถึงวันนี้ว่าทำไมถึงเลือกหลิงมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
The reason why you choose LingLing as a brand ambassador of Hera.
Ah, because we are looking for someone who can carry our HERA brand, contemporary soul beauty, which is Solista, and then we are searching for a long time. Then we found out someone who can carry our HERA brand, who is confident and modern and effortlessly charming. That was Kun Ling Ling. Then we finally found out someone who can represent our HERA brand. So we are so happy.
ค่ะก็คือคุณจองนะคะเขาต้องการที่จะเขากำลังตามหาคนที่สะท้อนถึงตัวตนของ HERA การเป็น contemporary soul beauty คนที่มีเสน่ห์มั่นใจนะคะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นให้ผู้หญิงหลายๆคนอยากจะเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็ตามหานานมากจนกระทั่งมาเจอคุณหลิงหลิงนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะ
อย่างนี้วันนี้ได้มาร่วมงานเปิดตัวแล้วเขามีความรู้สึกไงว่าได้เห็นตัวจริงเป็นยังไงบ้าง
How do you feel seeing Ling Ling in person?
Oh, so beautiful.
감사합니다
I never seen this beautiful woman face to face. It is the first time, so I'm so happy now.
สวยมากค่ะ ไม่เคยเจอใครที่สวยแบบนี้มาก่อนเลย
เออหลิงเป็นไงบ้าง หลิงเป็นไงบ้างเราได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของ cushion ตัวนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ HERA นะคะ ซึ่งเปิดตัวกับ HERABlackCushion ค่ะ คืออย่างที่เห็นว่า HERA เป็นแบรนด์ที่เป็นเขาเรียกว่าชั้นนำในเกาหลี ซึ่งหลิงส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะใช้ Product ของ HERA แล้วพอยิ่งได้ทำงานกับ HERA เราก็ยิ่งรู้คอนเซปต์ของเขา ซึ่งหลิงรู้สึกดีใจมากที่ตรงกับของหลิงเลย ก็คือผู้หญิงที่ทันสมัยกล้าที่จะแสดงออกในความสวยในแบบที่ตัวเองเป็นใช่ผ่าน HERA ใช่ก็ขอฝาก Black Cushion ด้วย
อ่ะอยากให้ผู้บริหารครับ cushion ตัวนี้เหมาะกับผิวคนไทยยังไงบ้าง
Do you think this cushion is suitable for Thai people?
Sure, sure. This is the representative product. It's the best product in HERA, in the HERA brand. And it's a 24-hour long lasting and then cover very perfectly for the woman. And then they can show the very elegant face. So I think it is perfect for Thai people too. Yeah, for sure.
Cushion ของ HERA Black Cushion Foundation นะคะเหมาะกับผิวคนไทยมาก ๆ เพราะว่าเขาได้ทำการคนคิดค้นแล้วว่าเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ ติดทนอยู่นานนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ cushion ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เลยค่ะ คิดแน่นอนว่าจะต้องเหมาะสมกับคนไทยค่ะ
อ่ะอย่างนี้รู้สึกไงกับคอนเซ็ปต์เขาความงามร่วมสมัยแบบ soul
ค่ะก็รู้สึกว่า มันเหมาะกับผู้หญิงสมัยนี้มากเลยค่ะ ความงามที่ทันสมัยแล้วก็ความงามที่ไม่มีกรอบรูป ซึ่งคืออย่างหลิงเองหลิงก็เป็นคนที่แบบชอบทำนู่นทำนี่ตอนเช้าก็ต้องออกกำลังกายทำเสร็จแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะ ใช้ไลฟ์สไตล์ในรูปแบบไหนเราก็สามารถมั่นใจได้เพียงแค่เรามี Black Cushion เพิ่มความมั่นใจของตัวเอง ซึ่ง cushion ตอนนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจในแบบนี้คือว่ามันติดทน 24 ชั่วโมง แล้วเขาให้ finish look ที่เป็น soft skin ที่เป็น soft satin skin นะคะ ใช่ ติดทน 24 ชั่วโมง ปกปิดได้ดีมาก แล้วก็เขาเรียกว่า matte
ก็คือเหมาะกับผิวคนไทย
ใช่ matte แต่ว่าไม่แห้งเหมาะกับผิวคนไทยมาก
เออที่จริงมันมีวิธีเลือกมันมีกี่เฉดหรือมันมีแค่เฉดเดียว
มันมีหลายเฉดเลยซึ่งคือถ้าเป็นผิวหลิงหลิงใช้CN
อ่ะ
23 N1 อะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะกับผิวคนไทยเลย
ถ้าอย่างบางต้องใช้ประมาณ
ผิวแทน
ผิวแทนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเนาะ
มี
มีตอบโจทย์
ซึ่งตอนนี้เขามี Pop Up Store ที่พารากอน
เออ
ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองใช้รองพื้นเบอร์อะไรก็สามารถมาลองได้ที่สยามพารากอน
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ท่านผู้บริหารฝากแผนการในอนาคตครับว่าจะเป็นยังไงบ้างกับ
What do you think it will be for the future of HERA in Thailand?
I think with LingLing, we can make a great success. We hope LingLing increase our brand awareness, and then all Thai people, make all Thai people use our HERA brand, and then make them more beautiful. So with LingLing, I'm so confident that we can grow more, and then we can increase our brand awareness.
ก็หลังจากที่ได้ทำงานกับคุณหลิงหลิงแล้วนะคะ เป็น representative ของเราแล้วเนี่ย เราก็หวังว่า HERA ค่ะจะเป็นที่จดจำนะคะ แล้วก็โด่งดังคนใช้มากขึ้นค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะจดจำ HERA ได้ แต่ก็ cushion ที่คุณหลิงหลิงใช้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ